สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ กับสาวอรเลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมสี่นอยนะคะ ในงวดของวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทางช่องคิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆสมาชิกนะคะสำหรับเมื่อวานนะคะ แนวทางก็ถือว่าเดินนะคะ สูตรนี้ยังไม่ได้หลุดนะคะพี่ๆเนาะก็ถือว่าสูตรยังเดินอยู่นะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ ที่มารับชมแนวทางในวันนี้นะคะ โชคดีเฮงๆปังๆนะคะ ขอให้มาในตัวเจาะตัวเน้นก็แล้วกันนะคะสำหรับเมื่อวานนะคะ พี่ๆท่านใดมารับชมนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ดูให้เด่นไปที่เก้ากับหกนะคะ เมื่อวานนี้เด่นที่เก้ากับหกมาทั้งสองตัวเลยนะคะ เมื่อวานนี้เนาะท่านใดนำเก้ากับหกไปรูดวิ่งไม่ผิดหวังนะคะ เมื่อวานนี้เก้านี้เข้ามารอบพิเศษนะคะ เก้าหนึ่งนะคะ มาในตัวนี้นะคะ ชุดนี้เนาะท่านใดนำเก้าไปรูดวิ่งก็เข้าไปรอบพิเศษเลขล่างนะคะ ก็แสดงความยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะ แล้วก็หกนะคะ เมื่อวานนี้หกเนี่ยเข้ามารอบ วี ไอ พี นะคะ พี่ๆบนแล้วก็ล่างเลยนะคะ ท่านใดนำหกไปรูดวิ่งนะคะ เมื่อวานนี้เข้าบนล่างนะคะ ส่วนเก้านี่มารอบเดียวนะคะ เสียดายเนาะถ้าวิ่งรูดที่หกก็จะเข้าไปนะคะ เด้งๆเลยบนล่างนะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ ถ้าใดมีโชคลาภส่วนในตารางนะคะ น้องแอดขออนุญาตสรุปตารางไปด้วยนะคะ ในตารางเมื่อวานนี้เข้าหกแปดนะคะ หกแปดนี่เขามาในรอบเฉพาะกิจนะคะ แล้วก็เข้าสองสามนะคะ สองสามนี่มาในตารางเหมือนกันเนาะ ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็เข้าหกสามนะคะ เมื่อวานนี้สรุปตารางเข้าหกแปดแล้วก็สองสามแล้วก็หกสามนะคะ สรุปเมื่อวานรูดวิ่งที่เก้าก็มาเก้าหนึ่งเด่นหกก็มาหกศูนย์แล้วก็หกสามนะคะ เดี๋ยวมารับชมของวันนี้กันต่อนะคะ ก่อนขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงแทรกเนาะ เพราะว่าน้องแอดทำงานควบคู่ไปด้วยนะคะ ขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะก่อนไปรับชมก็ฝากคำเตือนนะคะ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ในวันนี้นะคะ ตัวเด่นน้องแอดนะคะ ขอให้มานะคะพี่ๆหกนี่เขาก็ยังเดินอยู่เนาะ เห็นไหมแอดบอกว่าหกเดินก็เดินจริงๆนะคะพี่เมื่อวานวันก่อนมาสี่หน่อยนะคะ เมื่อวานนี้ยังมาบนล่างเลยนะคะ วันนี้ยังเด่นที่สี่นะคะ แล้วก็ศูนย์ตัวเด่นนำไปวิเคราะห์พิจารณาได้นะคะ วิ่งลูดเม็ดเดียวที่สี่นะคะ วันนี้ก็ขอให้มาก็แล้วกันนะคะ ขอให้สูตรเดินดีนะคะ พี่ๆจะได้มีโชคลาภกันต่อเนื่องนะคะ ก็ฝากเข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พี่ๆเนาะสำหรับลาวพัฒนานะคะ งวดที่แล้วก็แสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆทั้งฮานอยแล้วก็รัฐบาลลาวนะคะ พี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องคิดคำนวณแนวทางนะคะ เด่นในตารางเด่นที่สี่ ศูนย์ หก แล้วก็หนึ่งนะคะ หนึ่ง แปด ศูนย์ ขออภัยนะคะศูนย์ให้ไปแล้วเนาะสองนะคะพี่ๆเด่นในตารางก็เด่นที่ศูนย์กับสี่นะคะ ในสูตรนี้นะคะ ตัวที่น้องแอดชอบนะคะ คู่แรกก็จะเป็นตัวเด่นคู่กันนะคะสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่สี่นะคะ ไม่แน่อาจจะมาเบิ้ลนะคะพี่ๆ ก็ตามนี้นะคะ ตัวเจาะตัวเน้นนะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆนะคะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ แล้วก็แจ้งเตือนนิดนึงนะคะพี่ๆ ตอนนี้นะคะน้องแอดโดนปลอม เอ่อ ปลอมแปลงไลน์นะคะพี่ๆส่วนท่านใดที่พบเห็นแอดใน เอ่อไลน์อื่นนะคะ หรือว่ากลุ่มอื่นไม่ใช่นะคะ กลุ่มแอดคือมีกลุ่มเดียวนะคะ แล้วก็ทำกับบ่าวหลองนะคะ เป็นกลุ่มที่แอดตั้งขึ้นก็มีสมาชิกสามร้อยกว่าท่านนะคะ สาวออนพารวยนะคะ พี่ๆเนาะมีกลุ่มเดียวนะคะ ที่เป็นกลุ่มหลักๆนะคะ สาวออนพารวยนะคะ ที่น้องแอดมีกลุ่มหลักๆ มีกลุ่มเดียวนะคะ แล้วก็ทำกับบ่าวหลองนะคะบ่าวหลองก็มีกลุ่มเดียวนะคะ ตอนนี้ก็มิจมิจมิจฉาชีพนะคะ แฝงตัวนะคะ แฝงตัวแล้วก็แอบอ้างเป็นอ่าไลน์แอดออนนะคะ ก็แจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะพี่ๆเนาะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ